ว่าไงว่าที่เจ้าสาวสุริยา
นี่คุณพิชัยครับคุณพิชัยคุณจะกินหญ้าหรือเปล่า
นี่ครับผมว่าที่เจ้าบ่าวนะครับ
นี่
ได้มาถึงจุดแลนด์มาร์คนะครับผมจุดสำคัญนั้นอีกที่หนึ่งของกาญจนบุรีนะครับผม นี่เลยนะครับผม ต้นจามจุรียักษ์นะครับผม บอกเลยครับโอ้โห ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับนี่ น่าจะเป็นพันปีนะครับต้นขนาดนี้นะครับ แต่ใช้ได้นะครับผมก็ เขาปิดนะครับผมเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับ บรรยากาศ บอกเลยครับผมร่มรื่นดีนะครับอยู่ใต้ต้นนี้นะครับ อันนี้ นะครับเห็นตามรูปภาพอาจจะเล็กครับผมแต่ ถ้าได้มาสัมผัสจริงๆนะครับผมโหต้นนี้น่าจะ
ต้นใหญ่ให้เนาะ
หลายคนโอบนะครับเนี่ยน่าจะหลายคนโอบเลยนะครับไม่ต่ำกว่า5คนโอบนะ
ร้อยกว่าปีเนาะ
อายุอานามก็น่าจะเป็นนะครับผมน่าจะเป็น100 ปีนะครับผม
อ้าวดำมึงไงดำ
มาก็ ไม่พ้นนะครับผมก็
เจ้าถิ่นครับ
เห็นเจ้าถิ่นเหมือนเดิมนะ
เจ้าถิ่นมีทุกที่เลยครับนี่ครับ
ว่าที่เจ้าสาวครับผมนี่
นี่เจ้าสาวคนถ่ายรูปนะครับ
<laughs>
ของวิชัยครับ อันนี้คือต้นจามจุรียักษ์นะครับท่านผู้ชมครับ ต้นจามจุรียักษ์
ต้นยางใหญ่
ถ้าว่าผมเรียกต้นทำสา หูเรามาอยู่หู ดำ
ว่าไงว่าที่เจ้าสาวสุริยา
นี่คุณพิชัยครับคุณพิชัยคุณจะกินหญ้าหรือเปล่า
นี่ครับผมว่าที่เจ้าบ่าวนะครับ
นี่
มากับทีมครับผมเหมือนเดิมนะ มาทั้งหมดก็ 3-4 คันนะครับผมนี่ บรรยากาศก็ตามที่เห็นนะครับผม ซึ่งต้นเดือนครับผมก็จะกินพื้นที่ อย่างที่ตามที่เห็นนะครับผมเนี่ย
บ่สูงมันใหญ่
มันจะออกนะครับกิ่งนะครับออกแขนงนะครับ ออกข้างๆ
มี